ละครฟื้นฟูศีลธรรมโลก เรื่อง ออด ออด ออด
อุทัยเกลี่ยแสงไล่ฟ้า พลิกตัวตื่นลืมตาแจ่มใส เห็นท้องทุ่งคุ้งน้ำแมกไม้ ขยับตัวกวัดไกว ชวนกันทักทายแสงสุรี เท้าได้น้อยก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ ของแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทางเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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 ลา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 เท้าได้น้อยก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ ของแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลางใจ คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมาย ออกปูล่าทางเดินชีวิตสว่าง สู่ชนทั้งหลาย ก้าวเดินก้าวไกล ก้าวเคียงคู่ไป กับแสงแห่งตะวัน ลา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  ลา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 
ตอนระเบียบแถว
เฮ้ยพวกเรา เราว่าตรงนี้แหละฐานหนึ่ง แต่ไม่เห็นจะมีอะไรเลย งั้นนั่งพักกันก่อนเถอะ
ไอ้ศักดิ์เอ็งกินไปก่อนเลย
น้ำมีแค่เนี้ย ข้ากินไม่อิ่มหรอก นายไปกินเถอะ
ทำไมวะ เอ็งรังเกียจขี้ปากข้าเหรอ
ข้าไม่ได้รังเกียจขี้ปากเอ็ง แต่ถ้าน้ำมันมีแค่เนี้ย ข้ากินไม่อิ่มหรอก นายเอาไปเถอะ
มันมีน้ำอยู่แค่นี้ เอ็งก็กินไปสิ
ก็ถ้าข้ากินหมด แล้วนายจะกินได้ไหมวะ
ก็ข้าเสียสละเอง เอ็งก็กินไปสิ
โอ้ยทะเลาะกันอยู่ได้ ใครก็ได้กินให้อิ่มไปเลย เดี๋ยวเราไปตักในบึงนี้ให้ก็ได้
เฮ้ย ข้าไม่ไปนะ ข้าเหนื่อย ข้าจะนั่งพัก
อ้าวไอ้ทองที่อย่างนี้ไม่รู้จักเสียสละช่วยเหลือเพื่อน เดี๋ยวก็โดนหัวหน้าหมู่สั่งมัดขาไปด้วยหรอก
ไปก็ได้
จะทำอะไรนะไอ้หนู
ก็จะลงมาตักน้ำดิครับ
อืม พวกเองจะลงมาตักน้ำในบึงเนี่ย พวกเองได้ขออนุญาตใครเขาหรือยังวะ
โอ้ยไม่เห็นจะต้องขออนุญาตใครเลยลุง น้ำนี่เป็นของทุกคน ใครจะมากินก็ได้
อืม เข้าใจผิดแล้ว ข้าน่ะมานั่งอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้ว ข้าเป็นเจ้าของที่นี่ พวกเองไม่มีสิทธิ์มาตักน้ำในบึงนี่ไปกินหรอกนะ
พวกข้าเป็นลูกเสือหมุนและข้าวแมว ไม่กลัวลุงหรอก ใครอยากจะลงไปตักน้ำใครอยากจะลงไปเล่นน้ำ ไปเลยเว้ย ใช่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 
เอาละเอาละ เอาอย่างนั้นก็ตามใจ ทั้งๆที่ข้าบอกพวกเองไปแล้วว่าข้าเป็นเจ้าของที่นี่ พวกเองก็ยังอยากจะลงมาตักน้ำลงมาเล่นน้ำกันอีก นั่นแสดงว่า พวกเจ้าก็คงเป็นลูกเสือที่ไม่รู้จักกฎวินัยของสังคมนั่นสินะ
โอ้ยกฎวินัยบ้าบออะไรกันลุง นี่มันหนองน้ำ ใครๆก็กินได้ ไปพวกเรา
พวกเราเดี๋ยวก่อน ลุงเขามานั่งอยู่ก่อนอะ แล้วก็ควรจะเคารพในที่ที่มีคนมานั่งอยู่ก่อนนะ ลุงครับ เพื่อนผมหิวน้ำ ขอลงไปตักน้ำกินสักหน่อยได้ไหมครับ
ถ้าพวกเจ้าอยากจะลงมาตักน้ำในบึงนี้แล้วก็ พวกเจ้าต้องช่วยอะไรข้าสักอย่างหนึ่งก่อนได้ไหมล่ะ ข้าถึงจะอนุญาตให้พวกเจ้าลงมาตักน้ำได้
ให้พวกเราทำอะไรกันหรือครับลุง
โอ้โห โอ้ย อืม ข้านี่นั่งอยู่ที่นี่ตั้งนานแล้วล่ะ นานจนหลังนี่มันแข็งไปหมดแล้วปวดเมื่อยไปหมดเลย ข้าเนี่ยอยากจะได้ผลไม้บนต้นไม้นั้นสักผลหนึ่งได้ไหม โอ้ย อืม เพราะผลไม้นี่มันเป็นผลไม้วิเศษ ที่จะช่วยรักษาอาการปวดหลังของข้าได้ แต่มันมีข้อแม้อยู่นะว่า ห้ามทำมันหล่นพื้นเป็นอันขาด ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะเน่าทันที แล้วมันจะไม่มีฤทธิ์วิเศษที่จะช่วยรักษาอาการปวดหลังของข้าได้
แล้วทีนี้จะปีนขึ้นไปเก็บยังไงไม่ให้มันตกลงมาที่พื้นล่ะครับ
โถ่เอ้ยก็พวกเราเป็นลูกเสือก็ต้องใช้วิชา ต้องใช้วิชาที่พวกเราร่ำเรียนมาให้มันเป็นประโยชน์ยังไงเล่า โอ้ยปวดหลังจะแย่อยู่แล้วเนี่ยโอ้ย
แล้วจะทำยังไงดีครับท่านหัวหน้าหมู่นกเขาแมว
พวกเราก็เอาคนที่ปีนต้นไม้เก่งมาสองคนขึ้นไป แล้วก็เอาเชือกที่เรามีอยู่นั่นแหละผูกเป็นเงื่อน เพื่อให้ได้ความยาวเท่ากับความสูงของผลไม้ที่อยู่บนต้นไม้ เอาล่ะ ใครจะเป็นคนขึ้นไปล่ะ
เราเองเราเอง
เราเองเราเองเราเองเฮ้ยเราเอง
ไม่ได้ไม่ได้ มันได้แค่สองคนเท่านั้น ถ้าเกิดมากกว่านั้นอ่ะ กิ่งไม้อาจจะหักได้
ข้าปีนต้นไม้ขึ้นไปได้แต่จะเอาเชือกมัดผลไม้แล้วส่งลงมา ข้ามัดเงื่อนไม่เป็นว่ะเดี๋ยวผลไม้ก็ตกลงพื้นพอดี
งั้นข้าปีนไปกับไอ้เปียกเอง แต่หัวหน้าหมู่แก้มัดให้พวกเราก่อน
ถ้าอย่างนั้นก็เอาตามที่เสนอมา เริ่มปฏิบัติการ
โอ้ยข้าตกปลาโอ้ยตกปลาจนน้ำแห้งไปหมดแล้วโอ้ยปวดหลังปวดปวดโอ้ย
อ้าวเริ่มได้แล้ว
โอ้ย
ฟังก่อน
เฮ้ยวางไม่ได้
อุทัยเกลี่ยแสงไล่ฟ้า
โอ้ยเอาเร็วๆเข้าหน่อยเถอะข้านี่ปวดหลังจนหลังจะหักอยู่แล้วแล้วพวกเจ้านี่เวลาก็เหลือน้อยเต็มทีแล้วนะเดี๋ยวน้ำมันจะแห้งซะก่อนรีบเอาผลไม้วิเศษลงมาให้ข้าแล้วข้าวโอ้ยเมื่อยเมื่อย
ไม่เป็นไรนะลุงผมได้วิชาการนวดมาจากท่านหัวหน้าหมู่เลยนะ
อ๋อเหรอเหรอโอ
อ้าว้เร็วๆ
โอ้ยขอบใจขอบใจ โอ้ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
อ้าวมาร์ซีนบนั่งคิดอะไรอยู่วะ
ข้าจำไม่ได้ว่าว่าต้องใช้เงื่อนอะไร
ได้ยังนบเปียก เร็วๆหน่อยลุงจะตายแล้ว
ต้องใช้เงื่อนอะไรวะอ่อนมันถึงจะมัดลงไปได้อะ
เงินผูกซุง
อ๋อข้ารู้เงื่อนผูกซุงผูกยังไงนี่เลย สอดเชือกคล้องให้รอดตัวของที่จะผูกงอตัวเชือกคล้องตัวเชือกพันปลายเชือกรอบตัวเองประมาณ สามถึงห้า รอบแล้วดึงให้แน่น
เอ้ยได้แล้วเว้ย เอ้ยเตรียมตัวรับเว้ย
ส่งมาเลย
ส่งมา
ส่งมาส่งมา
เอ
ส่งมาส่งมา
อ อย่าให้ตกลงพื้นล่ะ
ส่งมาเร็ว
โอ้ย
เร็วๆ
โอ้
ครูรีบกินเลยเอ้ยลุงรีบกินเลยเร็วเร็ว
รีบเลยครับ
เร็ว
รีบกินเลยครับ
ขอบใจมาก
ลุง
เอาละข้าจะกินแล้วนะ อ่า อ่า ข้าลืมไปสนิทเลยข้ายังกินไม่ไม่ได้หรอกต้องทำให้มันมีฤทธิ์วิเศษในการรักษาโรคปวดหลังของข้าก่อนนะสิต้องทำให้มันสตรองซะก่อน
แล้วจะให้มันสตรองยังไงหรอครับ
โอ้โห การที่จะทำให้ผลไม้มันสตรองได้อะนะ มันก็ต้องร่ายมนต์เป็นระบำลำฟ้อนให้ผลไม้มันฟังซะก่อนนะสิ เอาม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 าช่วยกันไปแบ่งกันคนละลูกสองลูกไปเต้นระบำลำฟ้อนให้มันฟังก่อนเอาแล้วเข้าแล้ว เออ เอา
เอาเพลงอะไรดีล่ะลูกเสือจอย ฝ่ายสันทนาการอ่ะต้องคิดเพลงที่มีท่าเต้นประกอบด้วยนะผลไม้อ่ะมันถึงจะวิเศษ
อ๋อเพลงนี้เลยครับท่านหัวหน้าหมู่ลูกเสือนกเขาแมวเพลงแมงอีฮูม
หนึ่งสองสาม
ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา หน้าตู้หงหน้าตู้หงหน้าตู้หงให้ส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกส่งตู้เปียกให้เสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียกเสื้อตู้เปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยัง โอ้ แมงอีหุ่งแมงอีหุ่งแมงอีหุ่ง
เก่งมากทุกคนโอ้โห สตรองขนาดนี้ ข้าไม่ต้องกินผลไม้วิเศษแล้วล่ะ ข้าหายจากอาการเจ็บป่วยทุกอย่างแล้ว
เฮ้ย
เอาละ ลูกเสือหมู่นกเขาแมวทุกคนหน้ากระดานเรื่องหนึ่ง ทุกคนเก่งมาก เตรียมสมุดบันทึกขึ้นมาประทับตราผ่านฐานที่หนึ่งการเดินทางไกลในวันนี้ได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งดีใจไป ก่อนที่ครูจะประทับตราให้อยากให้ทุกคนช่วยกันบอกว่าภารกิจที่เราได้ปฏิบัติในวันนี้ เราได้เรียนรู้ในเรื่องอะไรไปบ้าง
รู้จักจับดีของเพื่อนครับ
รู้จักเสียสละครับ
รู้จักควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ใช้อารมณ์ทะเลาะวิวาทกันครับ
รู้จักช่วยเหลืองานของส่วนรวมครับ
ได้ทำตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายครับ
รู้จักให้อภัยและรู้จักแก้ปัญหาครับ
อืม ท่านหัวหน้าหมู่ไหนลองสรุปซิว่าเราได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง
พวกเราจะต้องมีความรักสามัคคีและระเบียบวินัยและรู้จักการปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของหมู่คณะครับ
เก่งมากทุกคน ขอให้ทุกคนนำไปใช้ในการเดินทางไปสู่ฐานต่อไปนะ แต่ก่อนที่ครูจะประทับตานะครับแล้วก็จะบอกเส้นทางในการเดินไปฐานต่อไป ให้พวกเราช่วยกันนำผลไม้พวกนี้ขึ้นไปติดไว้ข้างบนเหมือนเดิมก่อนได้ไหม ไม่ต้องหา นี่แหละพวกเราช่วยกันใครจะขึ้นไป
โอ้ยเราขึ้นไปไม่ไหวแล้วนะเพื่อน
เดี๋ยวเรากับไอศักดิ์จะขึ้นไปเก็บให้เอง
เอาละตกลงกันให้ดีนะแล้วเดี๋ยวครูจะบอกในการเดินไปฐานที่สอง
ครูจะพูดแค่ครั้งเดียวนะช่วยกันจำเพราะจากนี้ไปจะไม่มีปรากฏในแผนที่ไม่มีลูกศรหรือเครื่องหมายใดๆบอกเส้นทางไปสู่จุดหมายฐานต่อไป เมื่อผ่านต้นไม้ใหญ่จะมีก้อนหินวางอยู่ใต้ต้นไม้ ให้หยิบก้อนหินที่อยู่ใต้ต้นไม้นั้นไปด้วยคนละหนึ่งก้อน แล้วใช้ก้อนหินที่พวกเราแบกไปนั้นจัดการกับปัญหาแล้วผ่านมันไปให้ได้
ลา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  ลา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 เท้าได้น้อยก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่เคยมี ไม่เคยมีเลยในใจ ของแควครอบฟ้า แนวภูผาล้วนยังชัดใส ประสบการณ์นิทานโลก สุขโศกคลุกเคล้า แล้วกลับสุขสว่างที่กลาง
คุณกลับเร็วไปเร็ว วางหินเร็ว ทั้งหมดแถวตรง วันทยาวุฒิ กระผมเด็กชายพดุงผ่องสว่างเป็นหัวหน้าหมู่ลูกเสือนกข้าแมวพร้อมลูกหมู่อีกหกนายมารายงานตัวครับผม เรียบ วุฒิ ตามระเบียบพัก
ครูขอแสดงความ ชื่นชมกับการเดินทางไกลที่ผ่านมา เป็นระยะทางทั้งหมด แปด กิโลเมตร นี่เป็นฐานสุดท้าย จะเดินทางต่อไปอีก เจ็ด กิโลเมตร เพื่อถึงเป้าหมายคือโรงเรียนของพวกเรา ในฐานสุดท้ายนี้จะเป็นบทพิสูจน์ ลูกเสือสามัญทุกนาย นำเอาวิชาความรู้ที่เรียนมาตั้งแต่ลูกเสือสำรอง ลูกเสือสามัญ มาบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน จงนำความอดทน ความมีระเบียบวินัย การช่วยเหลือตนเอง การทำงานร่วมกับผู้อื่น การตระหนัก การทำงานระบบหมู่ การฝึกฝนตนให้เป็นผู้มีระเบียบวินัยมากขึ้น เพื่อนำมาบำเพ็ญประโยชน์ต่อชุมชน รับทราบ
รับทราบ
ขอให้ปฏิบัติภารกิจลุล่วงไปด้วยดี แล้วครูจะประทับตาผ่านฐานนี้ให้ เมื่อผู้ใหญ่บ้านได้รายงาน สิ่งที่ลูกเสือได้ทำไว้ให้กับชุมชนแห่งนี้ ขอให้ลูกเสือทุกนาย โชคดี
ขอบคุณครับ ลูกเสือทั้งหมดแถวตรง วันทยา วุฒิ ลูกเสือหมู่นกขแมวขอขอบคุณครับ เรียบวุฒิ ขวาหัน
เฮ้ยเห็น
เก็บหิน เราว่า เราจะได้เริ่มบำเพ็ญประโยชน์ตั้งแต่ทางเข้าลานธรรมเลยแหละเพื่อลูกเสือทุกนาย
ทำไงหรือออด สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
ท่านหัวหน้าหมู่ทำไมให้พวกนั้นไปยืนต้อนรับชาวบ้านนะครับ
รองหัวหน้าหมู่ ข้อหนึ่งสี่คนนั้นเขาชอบทะเลาะกันก็แสดงว่าเขายังไม่รักกัน ก็ต้องฝึกให้เขารักคนอื่นง่ายๆ โดยการยิ้มให้กับผู้อื่นก่อนแล้วเดี๋ยวเขาจะยิ้มให้กันเอง ส่วนข้อสองพวกเราสามคนก็จะได้ฝึกลดทิฐิ โดยการหยิบจับของที่ดูต่ำต้อยก็จะทำให้ทิฐิในใจลดลงความก้าวร้าวก็จะหมดไป เอาล่ะ รองเท้าก็เป็นระเบียบแล้ว ชาวบ้านคนต่อไปก็คงจะจัดให้เป็นระเบียบเหมือนอย่างที่เราจัดไว้
สวัสดีครับยินดี มันก็ไม่แน่นะออดเดี๋ยวเรากลับไปสักจะยืมซ่อนรองเท้าให้เองแล้วถ้าใครมาทีหลังเราจะแนะนำให้เขาถอดรองเท้าให้เป็นระเบียบ จริงไหมสัก
เออ ง่ายๆ สวัสดีครับ ก่อนขึ้นไปทำบุญ กรุณาถอดรองเท้าให้เป็นระเบียบด้วยนะครับ
เราขอเยลให้ลูกเสือศักดิ์กับลูกเสือนบว่า ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก ยอดเยี่ยมมาก
ยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมาก
เอาเอานี่พวกเราพวกเราหยุดคุยกันเดี๋ยวหยุดคุยกันเดี๋ยวหยุดคุยกันเดี๋ยว ฟังลุงผู้ใหญ่สักเดี๋ยวเถอะ ก่อนอื่นวันนี้เราก็ต้องแสดงความดีใจด้วย ที่เราได้พวกลูกเสือหมู่นกฮูก
นกเขาแมวครับ
อ้าวฮะนกเขาแมวเหรอ นกเขาแมวนกเขาแมว เขาได้มาช่วยบำเพ็ญประโยชน์ให้กับวัดของเราในวันนี้ เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้ลูกเสือด้วยครับ <laughs> วันนี้ที่ลุงผู้ใหญ่เชิญชวนพวกเราทุกคนมาอยู่ที่นี่กันเนี่ย ก็เพราะว่ามีข่าวดี คือทางหลวงตาทางหลวงตาท่านสั่งมาท่านบอกว่า ให้แจ้งให้พวกเรารู้กันด้วยว่า ท่านมีของขวัญซึ่งจะเป็นของที่ระลึกจากท่านน่ะมอบให้พวกเราทุกคนด้วย <laughs> จำกันได้ไหมล่ะว่าพวกเราน่ะ ไปร่วมมือกันช่วยกันซ่อมแซมโบสถ์ ซึ่งอ่าซึ่งถูกพายุพัดเมื่อหน้าฝนปีที่แล้วอ่ะหลวงตาท่านดีใจ แล้วท่านก็เลยไม่รู้จะหาอะไรมาตอบแทนเราท่านก็เลยไปหาพวกกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์อะไรเก่าๆท่านเอามาผสมกับเถ้าธูป อ่า แล้วก็ข้าวสาร ที่อยู่ในในกระถางธูปท่านเอามาบดละเอียดพิมพ์เป็นพระนั่นแหละเพราะฉะนั้นหลวงตาท่านก็เลยให้เป็นของที่ระลึกสำหรับทุกๆคนในหมู่บ้านเรา การให้พระเป็นของขวัญเนี่ยคือเพื่อเตือนจิตใจของพวกเราทุกคนเตือนให้เรารู้ว่า ครั้งใดเมื่อเรามองเห็นที่พระเนี่ยเราก็จะนึกได้ว่าโอ้เราเคยทำบุญร่วมกันมาเพราะฉะนั้นการทำบุญกับหลวงตาเนี่ย คือทำกับท่านแต่ได้ที่เราฮะ อ่าไม่ไม่ไม่ต้องแย่งกัน ไม่ต้องแย่งกันได้ได้ทุกคนได้ทุกคน
ขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ
อ่าฟัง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 ลุงคู่เขาพูดก่อน
นกเขาแมวครับ
อ้าวเดี๋ยวคำแมว <laughs> ว่าไป
ผมว่าเอาอย่างนี้ดีไหมครับ
เรามาจัดแถวนั่งให้เป็นระเบียบ แยกซ้ายขวาเว้นทางเดินตรงกลางให้หลวงตา พอหลวงตามาถึงแล้วนั่งอาสน์เรียบร้อยแล้ว ผมจะกล่าวนำกราบ เพื่อให้ทุกท่านได้กราบพร้อมๆกัน
อุทัยเกลี่ยแสงไล่ฟ้า พลิกตัวตื่นลืมตาแจ่มใส เห็นท้องทุ่งคุ้งน้ำแมกไม้ ขยับตัวกวัดไกว ชวนกันทักทายแสงสุรี เท้าน้อยๆก้าวตามพ่อ ลูกชี้ชวนพ่อสอนดูนั่นดูนี่ ทั้งทำงานเล่นสนทั้งโดนตี แต่ความท้อไม่
ตั้งใจกราบหลวงตาโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ
เคยมีเลย
กราบ
ใจ ของแควครอบฟ้า
กราบ
แนวภูผาล้วนยังชัดใส
กราบ
ประสบการณ์นิทานโล
และเวลาเข้าไปรับพระของขวัญ
ก สุขโศกคลุกเคล้า
ก็เข้าไปทีละคน ไม่ต้องแย่งกัน
แล้วกับสุขสว่างที่กลางใจ
อย่างนี้ ก็จะได้ทุกคน ไม่วุ่นวาย
คือพระพ่อผู้ยิ่งใหญ่
และดูงานตาด้วยครับ
พระผู้คลี่ประสบการณ์มากมายออกปูล่าทั้งเดินชีวิต
ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจางวุฒาปจายโนจัตตารุธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังขอจงมีแต่ความสุขความเจริญ
วิชาลูกเสือเป็นอีกหนึ่งวิชาที่ผมไม่เคยลืมเลย แม้จะเคยเรียนมาตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ทุกเนื้อหาสาระของวิชาลูกเสือผมจำได้ดี และไม่เพียงแค่ได้ใช้ในระหว่างที่เราศึกษาเล่าเรียนเท่านั้น ยังเอามาใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
วินโยจะสุสิกขิโต วินัยที่ศึกษาดีแล้วเป็นมงคลแก่ชีวิต คนใดมีวินัยในตนเองคนนั้นมีแต่ความเจริญก้าวหน้า ครอบครัวใดมีระเบียบวินัยอยู่ครอบครัวนั้นย่อมเจริญ องค์กรใดเคร่งครัดในระเบียบวินัย องค์กรนั้นย่อมตั้งมั่นถาวร สถาบันใดยึดมั่นในกฎระเบียบแบบแผนสถาบันนั้นย่อมมีความเจริญก้าวหน้า สังคมใดเป็นสังคมที่มีระเบียบยึดมั่นกฎกติกาของสังคมสังคมนั้นย่อมมีแต่ความเจริญและความสงบสุข ประเทศชาติใดยึดมั่นเคร่งครัดในกฎระเบียบกฎหมายของสังคม ย่อมทำให้ประเทศเจริญก้าวหน้าประชาชนจะอยู่อย่างสงบสุข พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่ให้เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาของน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้าทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัยสดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบท ฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็นให้ทำเป็นให้ทำได้กตัญญูอดทน วินัย พระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา พ่อคือแบบเรียนเล่มใหญ่ให้เปิดออกอ่าน ทุกหน้า ทุกหน้าเปี่ยมประสบการณ์มากมาย เรื่องของคุ้งควาของน้ำตำนานป่าและหมู่ต้นไม้ เรื่องของแมลงท้องฟ้าทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ เพื่อพาชีวิตปลอดภัย สดใส เยี่ยงนักสู้เกรียงไกร ผู้พร้อมสู้ พร้อมเป็นความปลอดภัย เป็นแบบเรียนเล่มใหญ่ให้โลกเรียนรู้ พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็น ให้ทำเป็นให้ทำได้กตัญญูอดทน วินัย พระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา พ่อคือบทฝึก เปิดจิตสำนึกให้ลูกฝึกฝน รำสั่ง รำสอนย้ำรำลึกฝึกตนจนเข้มข้น พร้อมยอมโลกให้สดใส เป็นโลกใบใหม่ให้กับหมู่ชน พ่อคือตัวอย่างให้ลูกมองเห็น ให้ทำเป็นให้ทำได้กตัญญูอดทน วินัย พระพ่อผู้ยิ่งใหญ่ ลูกน้อมกายใจ ก กราบไหว้แทบเท้าบูชา ลูกน้อมกายใจ กราบไหว้แทบเท้าบูชา